โอเคครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะ
ทะลึ่งมาก
อันนี้ผมไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะครับ
เมามาก
วันนี้ที่ผมจะมา บอกข่าวร้ายก็คือ อันนี้ก็นานแล้วแหละนะ เกี่ยวกับ ROV นั่นแหละที่ผม ได้เล่นไปนะ เอาง่ายๆนะ คือแบบ ไม่รู้คนที่ทำไปเนี่ย
เอาไอ้โคโคแล้วนะ
มันใช่เรื่องอะ ทำไปเพื่ออะไรวะแล้ว ผมเติมไปค่อนข้างเยอะไง ไอ้รหัส2รหัสนั่นน่ะ คือผมไม่เข้าใจว่าเป็นรหัสที่ผมชอบเล่นมาก รหัสที่ชื่อว่า
เอา
Sinner 130 กับ Sinner 888นะก็คือเอาง่ายๆนะ พวกรหัสที่ชื่อว่า Sinner ก็คือของผมหมดผมเป็นคนตั้งคนแรกที่ชื่อว่า Sinner นะ แล้วมันแบบ ผมไม่รู้ไงว่าจิตใจมันทำด้วยอะไรเว้ย มัน แฮกรหัสผมแล้วมันก็บอกว่า ผมเป็น GM ผม แบนคุณ7วันซึ่งผมไม่ตอบมันหรอกผมรู้ ว่า มันไม่ใช่ GM หรอกเว้ยมันเอารหัสผมไป ใครก็ตามตอนนี้ที่ดู ROV อยู่อะที่ผมสตรีมอยู่ว่าคนที่เล่นอยู่อะโคตรโหดอะไรพวกนี้อะไรก็ได้คนที่แบบแจ้ง GM เป็นนะ
จี
คือผมแบบ เจ็บใจอะทุกคน ไม่รู้มันทำไปทำไมนะ2รหัสนี้ผมเติมมาค่อนข้างเยอะและผมเล่นนานมากๆผมจะ search ให้ดูแล้ว รหัสอะไรบ้าง ใครส่งชื่อมันมา ไม่รู้นี่แหละ นี่เพื่อนผมไปสืบได้ว่า ไอคนเนี้ย
สิ
ไอรหัสเนี้ย เพื่อนผมไปสืบได้ว่ามันขายรหัสต่อไปต่อไปเรื่อยๆ คือรหัสนี้คือรหัสแรกที่ผมเล่นมาตั้งนาน ทุกคนก็อาจจะรู้ดีรหัสเนี้ย ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลย นั่นแหละ ไอ้พวกเนี้ยคือรหัสผมหมดเลย ไดมอนด์ผมไม่เคยไต่ไปแต่ได้แค่เพชร รหัสนี้คือของผม แต่ไม่รู้ มันเอาไปทำไม ใครที่แจ้ง GM เป็นนะก็ ฝากแจ้งด้วยนะครับว่ารหัสเนี้ย เขาแฮกไปผมมีหลักฐานพอ คลิปผมส่งคลิปให้ทาง GM เขาดูได้เลย นะ
ชาวเวอร์แล้วไหม
รหัสนี้รหัสแรกนะ รหัสที่2 Sinner 8888นะ84ตัว ผมจะ search ให้ดูตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อมัน R39.2 นะผม ตอนนี้ผม ฝากเพื่อนผมเล่นอะ คือตอนนั้นอะ ไม่รู้ทำไมเว้ยคือมันเอาอันนี้ก็คืออีกไอดีหนึ่ง ไม่รู้มันจะเอารหัสผมไปทำไม คนนี้คนที่สองรหัสที่สอง คือมันเอารหัสผมไปไว้ทุกคน ที่ผมไลฟ์สดที่ผม อัดเกมเนี่ย มาทุกคนน่าจะรู้ดีนะว่า มันเอารหัสผมอะไรไปนะ นี่คือรหัสที่สองที่มันเอารหัสผมไปอีก มันไม่ใช่คนเดิมเว้ยผมไม่รู้ว่าคนไหนมันเอาไปมันจงใจที่จะเอาไปเพื่ออะไรวะ อันนี้ผมก็ มาไลฟ์สดให้ทุกคนรู้ว่า ผมไม่ได้ขี้โม้ว่า ผมไม่ได้ขี้โม้กับรหัสสูงๆว่าเอ้ย อันเห็นว่ารหัสนี้มันโหดแล้วเอ้ยนี่อันนี้รหัสของเราของเขาจริงหรือเปล่า อะไรอย่างงี้อันนี้คือหลักฐาน คือผมจะมาแถอันนี้คือนานแล้วรหัสเนี่ย โดนตั้งแต่ป.5 ป.6 อะรหัสพวกเนี้ย ไอ้ม.1 รหัส R39.2 โดนม.1 นะผม คือผมอยากจะแจ้งนะเพื่อนอย่าไว้ใจคนอื่นง่ายสิ เราไม่ได้ไว้ใจคนอื่นง่ายเว้ยคือแบบ
แก้วที่ไหน
ไม่มัน นานๆทีมันค่อยมาเล่นไง
ทะลึ่งว่ะ
แล้วทีนี้มันแบบ คือไม่รู้มันจะเอาไปทำไมนะรหัสแบบเนี้ย เอาไปเพื่ออะไรคนที่มันเล่นมาตั้งนาน ไม่ใช่เพื่อนผมก็เพื่อนผมมันไม่ใช่คนที่เอารหัสไปอยู่แล้ว ผมอุตส่าห์ผูกกับเบอร์ไว้แล้วแต่มันก็เอาออกเว้ย มันแก้ไขมันกดแก้ไขออกเว้ย มันกันเอาไว้ ไม่รู้ทำไมนะทุกคน คนที่แจ้ง GM เป็นนะก็ขอฝากกับ แจ้งไว้ด้วยนะทางนี้นะผมก็แฉไปทางนี้ละไม่เพื่อน เองอะมันไว้ใจแทบไม่ได้ สักคน คืออะไรวะ น่าเด็กเว้ย คือไม่รู้จะเอาไปทำไมนะสองรหัสนี้เอาไปเพื่ออะไรวะ ทั้งใจนะคนที่ผมฝากไว้ใจมันไม่ใช่คนที่เอาไปแถคนอื่นอยู่แล้วไง เพื่อนผมแต่ละคนมันไม่เถอะ คือรหัสสองอันนี้คือเป็น รหัสที่ผมโคตรหวงเลยเว้ย แล้วก็อย่าลืมที่ผมบอกนะ ใครที่ทำเป็นก็ ฝากด้วยนะ ผมมีหลักฐานพอไปดูคลิปเก่าๆได้เลยที่ผมเล่น ROV มีทั้งรหัส Sinner 130 รหัส Sinner 888 ผมก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น R39.2 นะผม แต่มันทำแน่นอน ไม่ใจมันไม่ได้ทำเพราะว่ามัน โห ฝากเอาไว้ตั้งแต่ป.5 แล้วยันถึงป.6 กันอะ เพิ่งมาโดนตอนป.6 วันนั้นก็เล่นกับใจอยู่
ไม่เห็นไม่เห็น
ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนอยู่แล้ว คือตอนนั้นผมตานั้นลงแรงพอดีเว้ย แล้วเพื่อนผมก็เล่นพอดีด้วย มันคุยไปคุยมาอยู่ตอนนั้นแล้วสักพักหนึ่งผมหลุดออกจากรหัส แล้วมันก็มาอ้างว่าเอ้ยผมเป็นรหัส แอดมินนะเป็น GM แบ่งคุณ7 วัน 7 วันบ้าอะไรมันเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย นะก็ ฝากด้วยละกัน ใครที่ทำอะไรเป็นนะ <laughs> ผมก็ทำไม่เป็นหรอกนะไอ้พวกแจ้ง GM อ่ะผมก็เลยมาสร้างรหัสนี้เป็นรหัสสุดท้ายแล้วถ้ารหัสนี้อันนี้ผมปั๊มแรงเองเป็นแพทวีละ <sighs> ถ้ารหัสนี้ผมเล่นอีก ถ้ารหัสนี้ผมโดนอีกผมจะไม่กลับมาเล่น RV และผมจะแจ้งทางเกม ROV และ Garena ผมจะแจ้งให้หมดเลย ผมจะไม่ไหวแล้วนะถ้ารหัสนี้ผมโดนไปอีกอะ รหัสนี้ผมจะไม่เติม เอาง่ายไม่เติมละ โอ้โหเพื่อนผมก็มาไอ้นี่ เยอะแยะ หายหมดเลยรหัสเหลือแค่รหัสนี้รหัสเดียวที่ยังรอดอยู่ แล้วก็มีอีกรหัสหนึ่งนะที่ยังเหลือ ก็คือรหัสใหม่ที่ผมสร้างมาเป็นเฟซเนี่ยแหละไอ้นะ ชื่ออะไรวะลืม ชื่ออะไรวะ
คุยด้วยอะลืมตาด้วยจ้ะ
ไอ้คนไทยอ๋อผมตั้งไป ง่ายๆอย่าส่งมาให้ ไม่ได้ตั้งรหัสง่ายขนาดนั้นนะอันนี้คือรหัสใหม่ของผมนะรหัส Facebook เลย <laughs> เพิ่งตั้งประมาณกี่โมงวะประมาณเย็นๆนะครับอันนี้รหัสใหม่รหัสเฟซใหม่นะผมที่ตั้งเอาไว้เผื่อไว้ก่อนนะ มันก็มีหลายรหัสที่เป็นพวกซินเนอร์นะ ไอ้พวกซินเนอร์ 0.5 ผมก็มีนะแต่มันหายไปไหนไม่รู้ผมน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นอีกชื่อหนึ่งอะ เนี่ยมันหาไม่เจอละ มันเคยมีรหัสเฟซอีกรหัสหนึ่ง ก็คือโดนค่อนข้างเยอะนะ คือใครที่ทำอะไรเป็นก็ ฝากด้วยกัน สำหรับ stream นี้ผมก็มาบอกแค่นี้มาประกาศแค่นี้แล้วกันใครที่ทำได้ ผมได้คืนทั้งสองรหัสหรือว่ารหัสใดรหัสหนึ่งได้ผมได้คืน รหัส R39.2 หรือว่ารหัส Sinner 130 ก็ได้มาสักรหัสหนึ่งอะถ้าได้คืน ผมจะให้รางวัลก็คือ เติม skin ให้คุณ1 skin นะฮะ skin อะไรก็ได้แล้วแต่ที่คุณอยากได้ยกเว้น มวยไทยกับมาลอต หุ่นยนต์อะไม่เอานะไอ้พวกพันๆนะไม่เอาผมจะให้แน่นอน ผมให้ 100% ให้เป็นค่าตอบแทนนะ skin แล้วก็เติมให้นะครับ เฮ้ย สำหรับวันนี้ก็ต้อง เดี๋ยว ฝากโปรโมทดิสหน่อย แปะดิสเราด้วยส่งลิงก์มา ไว้ให้หน่อย เฮ้ยฉันจะแปะยังไงล่ะ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวแก้ไขให้ ส่งลิงก์มาส่งลิงก์มา จะได้เอามาแปะ จะได้ไปแปะในคอมเมนต์ นะ <laughs> ฝากโปรโมทดิส ส่งลิงก์มาเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะหมู อันนี้ stream รอบ2นะวันเนี้ย อย่าลืมนะ ผมบอกไว้ก่อนอีกอย่างหนึ่งถ้า GM เผลอมาดูคลิปนี้ ถ้า GM เผลอมาดูคลิปนี้ดูให้ด้วย ไอ้สองรหัสนี้ผมโดนเอาไปก็โดนให้กะ ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก่อนที่จะไปน่ะรอเพื่อนผมมาส่งลิงก์ Discord มาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์ Discord เพื่อนผมกับลิงก์ Discord ผมเนี่ย เอาไว้ เอาไว้ข้างใต้คลิปเลย ผมจะเป็นอันแรกนะ เอาสุดท้ายเลยก็ว่าได้เดี๋ยวรอ สวัสดีน้องก๊อฟบุรี นะสวัสดีด้วยครับ โอ้ยตอนมาตอนทำไมน้องชอบมาตอนที่พี่จะปิด stream ตลอดเวลาเลย ฮะ น้องเดี๋ยวพี่ปิด stream นี้ไปน้องย้อนดูด้วยนะเพราะว่าที่พี่เล่าไปอ่ะมันโดนอะไรบ้างเว้ย น้องอาจจะเคยเล่น ROV มั้ง แล้วก็จะบอกให้ทุกคนให้รู้ในช่องผมก็คือคนที่ติดตามผมบอกให้รู้ผมโดนแฮกรหัส ผมจะให้ดูอีกทีว่ารหัสไหนที่ผมโดนไหมสองรหัสเลย สองรหัสผมเติมค่อนข้างเยอะครับ ฮะ ปลา แห่เกมหวัดดี รหัสแรกที่ผมโดนแฮกนะครับเติมไป 20,000 กว่านะครับผม รหัส Sinner 130 ทุกคนน่าจะรู้ดีที่ติดตามผมมาพวกรหัสที่ชื่อว่า Sinner ก็คือของผมหมดเลยอันนี้คือรหัสแรกที่ผมโดนนะ ใครแฮกรหัสครับก็ไม่รู้ครับผม แล้วก็ R39.2 ครับผม ก็คือ Sinner 888 นะฮะที่ผมโดน RR39 อันนี้คือรหัสที่2ที่ผม โดนแฮกไปนะครับ ใครที่ โอเคได้ ใครที่แจ้ง GM เป็นนะครับก็ฝากแจ้งด้วยนะ รหัสนี้นะสองคนนี้นะ สองรหัสนี้นะถ้าผมได้รหัสใดรหัสหนึ่งคืนมา ผมจะให้รางวัลในการซื้อ skin ให้ครับผม skin อะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากได้ skin หนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมนะครับใครที่แจ้ง GM เป็นนะสองรหัสนี้นะ เอาคืนมาให้ผมหน่อยเพราะว่าผม โอ้โหนี้รหัสที่3แล้วรหัสที่ผมสมัครอีกก็เป็นโอ้โหเอาง่ายๆนะรหัส RV ผมอะมี5รหัสแล้วเอาง่ายๆถ้าผมเป็นแอดมินผมจะ จะแบนมันเลย ฮะ ดีเกมจะได้รู้ไว้ด้วยว่ารหัสพวกนี้คือของผม คือของเราเอาง่ายๆมันตั้งไว้เป็นความลับหมดเลยดูมันทำดูมันทำ คนที่ปั๊มแรงมาอุตส่าห์ปั๊มแรงมาได้ ก็ดันมาโดนแฮ็กอีก นะ เว้ย เอาง่ายผมมีรหัส RV มา5รหัสแล้วครับ รหัสทั้งหมดคือแรงแพทหมดเลยคือปั่นเองแรงแพทหมด รหัสที่ผมเล่นยกเว้นรหัสใหม่อย่างแรงบอล3ผมก็จะปั่นไปแพทอีกครับ ผมเป็นคนที่ปั่นแรงแพทไปเร็วอยู่แล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็อย่าลืมนะอย่าลืมนะ ใครจับได้หรือใครแจ้ง GM ได้ผมก็จะให้ตามคำขอครับ บ๊ายบายสำหรับนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมา ไลฟ์สด RV ครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้จะ ไลฟ์สดตอนไหนนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย